สวัสดีครับ หมอเทพนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกหมอเทพเทวา นะครับวันนี้ก็มา อบรมนะครับในเรื่องของฝีมะเร็ง นะครับที่ วัดคีรีวงศ์นะครับศูนย์เรียนรู้ สมุนไพร หมอพื้นบ้าน หมอพรนะครับเป็นรุ่นที่1ในวันนี้นะครับก็ ปกติก็จะเปิดทำการรักษาอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะก็ตอนนี้ก็ขยาย คลีนิคแห่งใหม่นะครับแยกกันนามัน ก็ผู้ใดที่สนใจก็ติดต่อได้ ตอนนี้ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิหมอพื้นบ้านประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ติดต่อผ่านทางวัดคีรีวงศ์ได้เพราะผมก็เป็น ลูกศิษย์ของ พระอาจารย์อยู่แล้วนะครับหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ 0611923659 ย้ำอีกครั้งนะครับ 0611923659 หรือ TikTok หมอเทพเทวาหรือเฟสหมอเทพเทวาครับขอบคุณครับ